สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคา sur นั้นจะอยู่ที่ 100 บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ 150 บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็จะมาเล่นไอหยอย แต่การที่เราจะเล่นไอหยอยนั้น เราต้องเล่นสายที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือสายที่พุ่งไวที่สุด ก่อนที่เราจะดู add-on การใส่นั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม งั้นเรามาดูของข้างในกันเลยนะครับผมว่าใส่อะไรไปมั่ง ครับผม add-on ชิ้นแรกนั้นก็คือรอยกัดของสัตว์ร้าย ความสามารถนั่นก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของการใช้เลื่อยไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 3% แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จเลื่อยเพิ่มขึ้นอีก 14% add-on ที่คู่กันอีกอันหนึ่งก็คือรอยขีดข่วนของมีด เพิ่มความเร็วในการใช้เลื่อยไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 2%ก็คือถ้ามารวมกันทั้งหมดแล้วก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นอีก 5%ซึ่ง 5%นั้นมันก็บวกเยอะมากๆ เพราะด้วยความที่ add-on ของไอ้หยอยนั้นไม่มีเพิ่มความเร็วเลย นอกจาก 2 ชิ้นนี้เท่านั้น แต่การที่ถือเลื่อยและเดินไวนั้นแลกกับการที่เราต้องสตาร์ทเลื่อยที่โคตรจะนานกว่าปกติ ถ้า sur ไม่ได้หน้าต่าง ยังไงเราก็เลื่อยโดนแน่ๆ ถ้าเราสตาร์ทเลื่อยใกล้ๆ หรือระยะปานกลาง ยังไงก็โดน เพราะปกติอะเวลาไอ้หย่อยยกเลื่อยนั้นจะมีความเร็วอยู่ที่ 5.29 เลย แต่ถ้าเราบวกไปอีก 5%เราจะได้ 5.55 เลยทีเดียว ซึ่งมันก็ไวมากๆเลยนะ แทบจะใกล้เคียงกับ The Wraith ที่เวลาล่องหนแล้ววิ่งประมาณ 6 แต่แค่เราก็โกงขวานั่นก็คือ เราสามารถทำเขาทีเดียวล้มได้ ตอนนี้เราก็อธิบายไปเยอะมากแล้ว เรามาดูที่ perk กันเลยดีกว่า perk แรกนั่นก็คือล็อกเครื่องนะครับผม จะทำการล็อก 3 เครื่องที่อยู่ใกล้ sur ที่สุดเป็นเวลา 80 วินาที perk ที่ 2 นั้นก็คือ perk บาร์บีคิวบาร์บีคิวนั้นทำหน้าที่ก็คือ เวลาเราแขวนตะขอเราจะเห็นออร่าผู้รอดชีวิตคนอื่นที่อยู่ไกลจากเรา 40 เมตร เป็นเวลา 4 วินาที perk ตัวที่ 3 นั้นนั่นก็คือกระทืบเครื่องแรง ทุกครั้งที่เราแขวนเราจะได้ perk นี้มาใช้ก็คือ ถ้าเรากระทืบเครื่องไป เครื่องปั่นไฟจะเสียความคืบหน้าไป 25%ส่วน perk สุดท้ายนั้นก็คือกั้นหน้าต่างเอาไว้แก้ทางสำหรับคนที่จุกเก่งๆ แล้วไอ้หย่อยนั้นก็แพ้ทางพวกกระโดดหน้าต่างเก่งด้วยเช่นกัน ก็คือเวลายกเลื่อยอะแล้ว sur กระโดดเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก็ถือว่าเป็น perk ที่ควรมีมากๆสำหรับไอ้หย่อยนะครับผมแล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่า2 add-on นี้จะใช้งาน work แค่ไหน เรามาดูกันเลยนะครับผมก็คือเกมที่จะดูนั้นก็คือเป็นเกมที่เพิ่งไลฟ์ไปเมื่อวานนะครับผมสามารถติดตามในเพจที่ผมแปะลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม stream เกือบทุกวันถ้ามี iPhone แฟนอยู่นะ <laughs> ก็ติดตามพูดคุยกันในเพจได้นะครับ เวลาที่ผม live stream งั้นเราไปดูในเกมกันเลยนะครับผม let's go ตอนแรกผมได้คิว แต่ผมไม่อยากได้ คุณมาแลกกับผมดีกว่ามา คุณมาแลกกับผมเลยมา โอเคเกมมาแล้วนะ ผมโฟกัสเกมก่อนแป๊บนึง ตรงนี้คุมเครื่องนะแปลว่าต้องมีคนอยู่แน่ๆได้กลิ่น
Hello.
ไอ้หยอยได้กลิ่นเป็นไงไอ้หยอยได้กลิ่นโอ้โหย่ออย่างนี้ เลื่อยตั้งแต่บ้านยายพรไปหนึ่ง step เอ้าอยู่ทำไมอ่ะ เอ้ากูไม่ไหนต่ออ่ะโอ้โหไม่ทันแล้วโอ้โหเพิ่งเจอเดวิดคิง เขาอยู่ทำไมอ่ะ cursor เขาหลุดเหรอ ไม่น่าใช่ bot แล้ว bot ถ้าเป็น bot ก็คือเดินยาวแต่นี่มันหลุด แปลว่าไอ้นี่ขอบจอเขามีปัญหานะ คนนี้ผมเคยเข้าใจนะ คนที่ขอบจอมีปัญหาจะเข้าใจนะ เอ๊ะเดวิดคิงเห็นรอยเท้าหายไปแถวนี้ ใช่ไหมว่าอยู่ในตู้ ไอ้จ๊ะ
Nope.
ไม่อยู่ หัวแบะ <laughs> เลื่อยขาขาด บอกเลย เอ้าช่วยหรอ ช่วยไปเปล่าพี่อยู่ใกล้นะเอ้าทำไมอ่ะเอ้า
Run.
อ๋อ sprint burst อ๋ออยากโชว์พาว อยากโชว์พาวแต่เลื่อยหนึ่งวีนะเลื่อยหนึ่งวีนะ sprint burst sprint burst ไม่มี Dead Hard ก็ทุบไปหนึ่ง step มาดิน้องนี่อ่ะ ไม่อยากเกมไวนะ เราก็แขวนไปหนึ่ง step แล้วเราตาเนี่ยเราก็จะ ปล่อยเขาไปเลยปล่อยเขาเล่นไปเลย moonwalk ไปหนึ่ง step แล้วก็แผลหนึ่งเป็นไงโอ้โห step การ moonwalk แล้วก็ยกเลื่อยอ้าวไม่เข้าไม้อ้าว เอามั่นใจจากไหนว่าคุณ จะไม่เข้าไม้แล้วคุณจะปลอดภัย อะไรหัวแบะ ผมใจเลยนี่ผมเข้าใจเลยใช่ไหม <laughs> จริงนะเลื่อยสายแนวคือมันโกงมากเลยอะแต่แม่งใช้โคตรนานเดี๋ยวดูเว้ยโอ้โหกว่าจะชาร์จเสร็จ อ้าวมีเสียงเดินมีเสียงเดินนะแต่คือป๊อปเครื่องก่อน สวัสดีคนดู8คนด้วยนะครับสวัสดีครับ สามารถพูดคุยได้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลย แป๊บนึงนะมีคอมเมนต์อีกแล้ว555โอเค อ้าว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 เลยหนึ่งวิรู้จักเปล่าอ้าว ไปอีก ไปอีก เฮ้ยเอ้าอยู่ทำไมเอ้าชนอะไร ชนอะไรก่อนเกมชนอะไร ชนอะไรก่อน โอเคครับมาหนึ่ง step ไม่เข้าใจเป็นอะไรชนอากาศแล้วก็ติด stun moonwalk ไป เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยโดน moonwalk ไปหนึ่ง step นะ เกมดีคุณภาพจริงครับจริงเกมคุณภาพ เป็นตั้งแต่ในคอมแล้วจะ5จะ6 ปีแล้วเกมมันก็เหมือนเดิม ก็คือแบบเกมมันดีแล้วเลยไม่อยากอัปเดต เหล็ก เส้นที่โอ้โหเหล็กเส้นที่พื้นยังโดนอีกเออ บ้าน่ะ ไปลุยต่อ โอ้อ้าวมีกั้นหน้าต่างนะมีกั้นหน้าต่างนะเอากดผิดนะ ลืมไปว่ามันต้องอยู่ขวาล่างไม่ใช่โทรศัพท์ Android ที่ผมตั้งไว้เลยไปก่อนหนึ่ง step ต้องพับนะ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 ไม่พับเหรอ ไม่พับเหรอเอ้าครับโอเคก็ไปหนึ่ง step ไป นะโอ้โห บอกแล้วเล่นตั้งแต่บ้านยายพรยังไงก็ถึง มึงปุไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงใช้เพจกูในการคอมเมนต์ไม่ได้นะเพื่อน เฮ้ยกดผิด <laughs> มึงบูลลี่มันมึงยังเล่นนะอยู่นะ <laughs> คือกูแบบกูทิ้งเกมนี้ไม่ได้ไงเพื่อนมันเป็นเกมแบบกูแบบผูกติดกับมันไปแล้วอ่ะเข้าใจปะ คือแบบกรีดเส้นเลือดกูมานี่แม่งมีคำว่าดบดนแล้วอ่ะ เหลือใครนะ phase ท้ายผมลืมละเมกโทมัสเมกโทมัส phase ท้าย แต่ถ้าเกมตึงจริงผมจะไอ้นี่นะเขาเรียกว่านะโมลี่เลย อันนี้ผมเก็บโมลี่ก่อน การต่างไปหนึ่ง step โอ้ยมันเจ๊กปาร์คโอ้ยยังไม่โดนแขวนเลย ไอ้หนุ่ม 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 โอ้เอาไม่ใช่ ตียาไม่พับไม้เก็บไม้ไว้ใช้พาดนะชาติหน้าเหรอน้อง ID กูแอดมินไอ้เหี้ยมึงใช้แอดมินตอบไม่ได้มึงใช้แอดมินตอบไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยมันไม่ถูก มึงต้องใช้เฟซมึงดิ Discord อ๋ออันนี้คุณแปะ Discord อะไรเหรอ แกล้งบั๊ก อ๋อโอเคครับผม ก้อยไปโดน ไอ้เฮียกูตอบเป็นเพลินขอโทษครับ <laughs> เอาฮาเอาฮาเขาเรียกเอาฮาเอาฮาไม่ต้องสนใจ มันเป็นมุก เราแค่ดูเรารู้อยู่แล้วไงถ้าเคยนี่ล้มเดี๋ยวมันโดนโมลีแล้ว ไม่ต้องรีบ เกมรีบมันไม่ได้คะแนน moonwalk ไปโอ้โหเป็นไงแค่ moonwalk มันก็หลงแล้ว เนี่ยเราจะจริงจังทำไมนะเราแค่ ยัดไม้ไปเด้ แค่ยัดไม้ ห้องที่50ขึ้นไปเจอญี่ปุ่นอ๋อจริงๆห้องนี้แม่ง เป็น Dead by ที่ห้องเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นแหละ ไอคนที่ phase ท้ายยังอ่ะ ผู้ชม ผมลืม ไอเฮีย phase ท้ายกูลืมโมลี ไอเฮียกูลืม โมลี โอ้โห พูดเลยดูอยู่ <laughs> ไอเม็กมึงกระโดดโมริมานี่มา โดดหน้าต่าง เอาโดดทำไมมันเป็นตัวทีตัวทีไม่ต้องโดดนะ คือถ้าคืออยากเล่นแบบยุคโหดอะ ถ้าเรามีกั้นหน้าต่างเรากั้นตัว L อย่าไปกั้นตัว T ตัว T เราหลอกง่ายตัว L เราหลอกยาก อันนี้คือหลักการถ้าจะเล่นกั้นหน้าต่างกับพวกสำหรับจุกเก่งนะ อันนี้ไม้พับไปแล้วน้อง เราต้องให้โอกาสคนนี้ปะล้มปุ๊บให้มันลุกขึ้นยืนวะเฮ้ยไอเฮียไม่ใช่แล้วเหลือหนึ่งเครื่องกูโมดี้เลย ไม่ได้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 ตอนแรกกูจะปล่อยไม่ได้แล้ว ปล่อยไม่ได้แล้วเอาเลื่อยจากบ้านยายพรไปหนึ่ง step งั้นหนึ่งวิ พลังบักรู้จักเปล่า you know ปะ หนึ่ง step ปล่อยมือเลยปล่อยมือ สวัสดีคนดู12คนด้วยนะครับสวัสดีครับ เนี่ยหมดดีแล้วเมื่อกี้ลืมไหมคุยกับผู้ชมเยอะเกินขอโทษที ไอเดอะไวท์นี่ไม่น่าโดนสุดแล้วแม่งจุกเก่งไง หมุนบล็อกไปหนึ่ง step โอ้โหนี่มันเดวิดคิงเสื้อใหม่ ปึ๊บหลอกไปโดดหน้าต่างมา ตีไปหนึ่งทีโอ้โหนี่แหละ step คีโมหน่อยนะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คอนเทนต์ moonwalk ปุ๊บเขาอยู่นู่นยกเลื่อยไปหนึ่ง step ขับไม้เปล่า เรียบร้อยโดดหน้าต่างเรียบร้อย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 โห หายคนหนึ่งอีกคนหนึ่งโดนแขวนหรือยังก็ยังไม่รู้โมลิได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีคนดู16คนด้วยนะครับสวัสดีครับ คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าทางที่ดีก็ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเพราะผมทำคอนเทนต์ดีกว่าอันนี้ใน stream ผมเล่นแต่แบบเล่นโชว์เฉยๆนะ มาแล้วหมุนบล็อกไป เอ้าไอเนี้ยโดดหน้าต่างไป ไม่โดดไอหนุ่มคนนี้มันใจเย็นกูยกเลิก cancel เลื่อยไปหนึ่ง step โอ้โหกูมองไม่เห็นเพราะไม่บังไปแล้วเดินกันหน้าต่างไป โดนนะโดนนะโดนนะเลื่อยจากบ้านยายพรถึงนะถึงนะ ถึงนะ เลยไปหนึ่งวิแล้วก็โดนไปอีกหนึ่งวิ นี่อ่ะโอ้โหพลังหนึ่งวิ เลื่อนเป็นหมูเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหผมคุยเพลินผมได้เสียงคนเจ็บพอดี หมุนวอล์กไป โอ้โหโอ้ยท่ออยู่นี่โถเลื่อยเลยละกัน อ้าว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 ถึงนะถึงนะถึงนะเอาถึงนะ ถึงนะถึงนะบอกแล้วว่าถึงนะรอเรื่อยดีกว่ารอเรื่อยรอเรื่อยรอเรื่อยโอ้โหแตก แตกโอ้ ความฟินนี่มันอะไรกันโมริจัดไปครับผม ผู้ชมขอ จัดไปเฮ้ยไอ้เหี้ยโมริมีตัวอย่าไปเข้าท่อกูลืมไอ้เหี้ยมันออกท่อจ้า กูยกเลิกไม่ได้ จ้าท่อกูท่อกู ท่อกู ท่อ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 เฮีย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  เฮียอยา อุ้ยใจวาบเลย เอาหายไปไหนอะ เอาโอ้ยแม่งไม่ออกท่อด้วยมานี่มาอ๋ออยากตายกับเพื่อนโอเค อยากตายกับเพื่อนใช่ไหม <laughs> อยากตายกับเพื่อนกูจัดให้ <laughs> คอนเทนต์นะ <laughs> โอเคเก็บ4นะแต่อีกตัวนึงผมลืมว่ะลืมจริงผมคุยกับพวกคุณเพลินเลย สวัสดีคนดู13คนเลยนะครับสวัสดีครับ โอ้โห0 ขีด 0 ขีด เมื่อ7 2 0 ขีดไอ้หยอยแม่งไวไป